เห็นชัดเลยครับผม คือใช้งานได้ดีนะครับผม แต่อาจจะไม่สู้พวกที่เป็นหน้าจอ Super AMOLED เท่าไหร่นะครับ แต่เป็นหน้าจอ AMOLED ที่ สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาทดสอบนะครับการใช้งานนะครับในที่กลางแจ้งนะครับของรุ่นนะครับ Infinix Note 12 ครับซึ่งเป็นตัวแรกครับของตระกูล Note นะครับที่ใช้หน้าจอเป็น AMOLED นะครับผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าในที่กลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ร่มนะครับหรือว่าในที่แบบว่ามีที่แสงแดดนะครับมันจะเป็นไงบ้างครับผมเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ผมทำการตั้งค่านะครับของหน้าจอนะครับในการปรับเป็น 100% นะครับแล้วก็ปิดหมวดออโต้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่เลยปรับ 100% แล้วนะครับผมนี่การใช้งานหน้าจอนะครับ นี่เลยครับถือว่าหน้าจอนะครับสีสันสวยงามมากเลยครับเวลาอยู่ในร่มนะครับผมนี่เลยครับ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม กับตัวหน้าจอนะครับของ Infinix Note 12 ครับซึ่งเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับถือว่าใช้งานในที่ร่มนะครับถือว่าดีมากเลยครับผมสีสันถือว่าสวยงามครับนี่เลยสีแดงก็คือสีแดงสวยครับแต่นะครับผมจะทดสอบต่อไปนะครับผมจะทดสอบนะครับในที่กลางแจ้งนะครับก็คือที่มีแสงแดดนะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครับดูครับว่าแสงแดดอยู่บนหัวผมครับคือร้อนมากครับตอนนี้ครับผมดูครับแดดแรงมากแต่หน้าจอครับตอนนี้ก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจนครับบางทีในกล้องครับอาจจะถ่ายไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้คือถ่ายเห็นชัดเลยครับผม คือใช้งานได้ดีนะครับผมแต่อาจจะไม่สู้พวกที่เป็นหน้าจอ Super AMOLED เท่าไหร่นะครับแต่เป็นหน้าจอ AMOLED ที่โอเคนะครับสามารถอ่านตัวหนังสืออ่านฟอนต์ต่างๆครับได้อย่างชัดเจนนะครับผมนี่เลยผมว่าราคานี้ครับนำไปขับแก๊ปขับอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานครับ นี่ครับ สามารถอ่านตัวหนังสือที่เล็กก็สามารถอ่านได้นะครับผมบางทีกล้องอาจจะจับไม่เห็นครับแต่มันก็คุณภาพไม่ได้ดีกว่าตัวที่ว่าเป็นหน้าจอ Super AMOLED ที่เป็นราคาแพงแต่ผมว่าราคาแค่นี้โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับหน้าจอปรับปรุงกว่าตัวพวก Infinix Note 10 Pro อย่างมากเลยครับที่เป็นหน้าจอธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เป็น AMOLED ผมว่าสู้แสงได้ดีกว่าเดิมนะครับผมในการใช้งานนะ ผมว่าโอเคมากเลยครับนี่ ครับ นี่นะครับผม ถือว่าปรับปรุงนะครับผมจากเดิม อยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้สู้อะไรมากมายสู้ดีถ้าใครเอาไปจริงจังยังไงการสู้แสงมันก็ไม่ได้ดีครับตระกูล Infinix การสู้แสงของหน้าจอมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับผมอันนี้ผมก็พูดตามความเป็นจริงเนาะผมก็ใช้งานตามผู้ใช้งานจริงครับผมซื้อมาเองรีวิวเองถ้ามันดีก็บอกว่าดีครับแต่มันเป็นหน้าจอ AMOLED ที่คุณภาพอาจจะไม่ได้สู้แสงเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่ามันปรับปรุงกับตัวตระกูลของมันคืออย่างดีครับผมคือสีสันในการอ่านตัวหนังสือต่างๆคือดีมากครับแต่ก่อนผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับกับรุ่นที่เป็นหน้าจอธรรมดาของตระกูลโน้ตนะครับแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่า เห็นฟอนต์เห็นอะไรได้อย่างชัดเจนนะครับ สามารถดูฟอนต์ดูอะไรก็มองเห็นนะครับผมไม่ว่าแสงแดดจะโคตรจ้าเลยครับจ้าจริงๆครับบอกเลยว่าแสงแดดโคตรจ้าเลยครับผมในการใช้งานนะครับดีเลย ต่อไปนะครับผมจะทดสอบนะครับกับรุ่นที่เป็นหน้าจอ AMOLED เช่นเดียวกันครับแต่ราคาเกือบ 20,000 นะครับกับราคา 6,000 นะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะครับนี่เลยครับ ก็เป็นตัวนะครับผมของยี่ห้อที่ราคาไม่ถึง 20,000 นะครับกับราคาไม่ถึง 6,000 นะครับมาดูว่าคุณภาพจอจะแตกต่างกันมากไหมครับโหครับก็คือการแสดงผลเกือบๆเท่ากันครับแต่ราคาเกือบ 20,000 จะออกในการเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนมากกว่าครับแต่ผมว่าในราคา 6,000 ถึงเป็นหน้าจอ AMOLED ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับที่เราจ่ายไปครับผมว่ามันคุ้มสุดๆครับหน้าจอสีสันถือว่าอ่านฟอนต์อ่านอะไรได้ดีมากครับแต่มันไม่ได้สู้แสงเท่าที่ควรนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ